ไม่มีคำว่าสายสำหรับหัวใจนักสู้ ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับบาร์รอส ทาร์เดลี่ ทาร์เดลี่เข้ามาประเทศไทยครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบห้า แต่ไม่ใช่สโมสรฟุตบอลกลับเป็นสโมสรฟุตซอลศรีปทุมศรีสะเกษ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เหมือนเด็กหนุ่มชาวบราซิลทั่วไปที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ในประเทศของเขานั้นมีอัตราการแข่งขันที่สูงมากทำให้เขาต้องพยายามต่อสู้เพื่อแย่งชิงโอกาสและเมื่อเขาอายุได้ สิบเจ็ด ปีเขาก็ได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรอาซิอาเลียซึ่งเป็นสโมสรเล็กๆในระดับท้องถิ่นหลังจากนั้นจากความพยายามทำให้เขาได้ไปเล่นในลีกสูงสุดกับสโมสรบาเฮีย แต่เขากลับไม่มีโอกาสได้ลงสนามแม้แต่นัดเดียวจึงทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลและหันหลังให้กับวงการฟุตบอลในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป สาม ปีเขาได้รับการชักชวนจากเพื่อนของเขาที่เล่นในสโมสรฟุตซอลในประเทศไทยเขาจึงตัดสินใจเก็บกระเป๋าเดินทางมาหาความท้าทายใหม่อีกครั้งและได้เซ็นสัญญากับสโมสรฟุตซอลศรีปทุมศรีสะเกษหลังจากนั้นความเปลี่ยนแปลงก็มาเยือนเขาอีกครั้งเมื่อฟาบิโอบาโบซาเอเย่นนักฟุตบอลชื่อดังพาเจ้าตัวไปเล่นให้กับทีมปาทูขนองสมุทรสงคราม เอฟ ซี ทีมในไทยลีกสองตามด้วยกระบี่ เอฟ ซี ในเลกแรกนั้นเจ้าตัวกดไปถึงเจ็ดประตูซึ่งดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวยแต่อุปสรรคก็มาเยือนเขาอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวหัวร้อนระเบิดอารมณ์ใส่ผู้ตัดสินในเกมที่เสมอกับนครปฐมทำให้เจ้าตัวถูกแบนถึงเจ็ดเกมและถูกตัดชื่อออกจากทีมในที่สุด ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ชาเดลี่ถูกทาบทามจากตราด เอฟ ซี โดยมีภารกิจหลักคือพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้ซึ่งในฤดูกาลนั้นเจ้าตัวก็ตอบแทนการไว้วางใจด้วยการซัดไปถึง สิบแปด ประตูขึ้นเป็นดาวซัลโวอันดับสามของไทยลีกสองแม้ผลงานส่วนตัวเจ้าตัวจะดูดีแต่ผลงานของทีมนั้นตราด เอฟ ซี ยังไม่สามารถที่จะเลื่อนชั้นได้ทำให้ต้องเริ่มต้นกันใหม่ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ด้วยความกระหายชัยชนะอย่างยิ่งซึ่งฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็กดไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูพร้อมกับรับรางวัลดาวซัลโวในไทยลีกสองแถมพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ แต่ถึงแม้การเล่นในลีกสูงสุดคือความฝันของเจ้าตัวก็ตามแต่เขากลับปฏิเสธโอกาสนั้นและค้าแข้งอยู่ในลีกพระรองต่อไปกับสโมสร บี จี ปทุมทีมที่เพิ่งตกชั้นลงมาจากไทยลีกหนึ่งโดยเจ้าตัวบอกว่าเจ้าตัวมีความเชื่อและมั่นใจในศักยภาพของทีมว่าต้องสามารถกลับขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดได้อย่างแน่นอนและแล้วเขาก็พาสโมสร บี จี ปทุมคว้าแชมป์ไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันสิบเก้า พร้อมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ได้เริ่มขึ้นสโมสร บี จี ปทุมทำการเสริมทัพครั้งใหญ่ด้วยผู้เล่นมากความสามารถเพื่อภารกิจหลักคือการคว้าแชมป์ลีกสูงสุด แต่โชคชะตามันเหมือนไม่เข้าข้างเขาเลยด้วยการแข่งขันภายในทีมที่สูงขึ้นทำให้เขาไม่ถูกเลือกให้ไปต่อกับทีมจึงถูกสโมสรปล่อยให้กับสมุทรปราการซิตี้ยืมตัวไปใช้งานแต่แล้วความพยายามด้วยหัวใจนักสู้ก็ไม่ทำให้ต้องผิดหวังเขาระเบิดฟอร์มอย่างร้อนแรงเพื่อตอบแทนความไว้วางใจของสมุทรปราการซิตี้โดยเขากดไปมากกว่า ยี่สิบ ประตูและขึ้นนำเป็นดาวซัลโวไทยลีกอีกด้วยอีกทั้งผลงานของทีมนั้นเกาะกลุ่มเป็นทีมหัวตารางในโซนบนอีกด้วยแต่ก็ต้องบอกว่าแอบเสียดายกับเจ้าตัวเหมือนกันที่พลาดเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสโมสร บี จี ปทุม แต่การที่เขาอยู่กับสมุทรปราการซิตี้โดยกดไปถึง ยี่สิบ กว่าประตูนั้นทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปอย่างยิ่ง และกลายเป็นกองหน้าเนื้อหอมในเวลานี้ ซึ่งทุกอย่างก็มาจากความพยายามด้วยหัวใจ ไม่มีคำว่าสายสำหรับหัวใจนักสู้ ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ